สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์นะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะ กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับค่ำคืนนี้นะฮะก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็หลังจากที่เตะกันในรอบแบ่งกลุ่มกันมายาวเหยียดเลยนะฮะ มาถึงรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับค่ำคืนนี้ก็ลงสนามกัน 2 คู่นะฮะ เราไปเริ่มกันที่คู่ของเวลส์กับเดนมาร์กกันก่อนนะครับเดนมาร์กเนี่ยต้องบอกว่าเดินทางเข้ามาสู่รอบนี้ด้วยสปิริต ที่แท้จริงเลยนะครับ เพราะว่า 2 เกมแรกพวกเขาแพ้นะฮะแต่ว่ามาพลิกชะตาเข้ารอบได้จากชัยชนะในเกมสุดท้ายนะครับที่ถล่มรัสเซียไปถึง 4-1 ละนะครับ วันนี้นะฮะจริงๆแล้วเดนมาร์กเขาเป็นหนึ่งในทีมเจ้าภาพนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับไม่ได้เตะในบ้านของตัวเองแล้วนะฮะจะไปเตะกันที่โยฮันครายฟอารีนานะครับในอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็ผลงานในรอบที่ผ่านมานะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปว่าเดนมาร์กแพ้ใน 2 เกมแรกก่อนที่จะชนะรัสเซียนะครับแล้วก็พลิกชะตาเข้ารอบได้ขณะที่เวลส์นะครับ เก็บมาได้ 4 คะแนนจาก 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มก็คือการเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะชนะตุรกีแล้วก็เกมสุดท้ายนี่แพ้อิตาลีแต่ว่าก็ยังได้เข้ารอบนะครับการแพ้อิตาลีนี่คือมันก็ตามทรงนะครับเพราะว่าอิตาลีก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับมาในเกมนี้นะฮะผมดูแล้วนะครับ คือถ้าเราไปดูสถิติในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ หาโอกาสจบสกอร์ได้เยอะมากๆนะครับเบอร์ต้นๆของทัวร์นาเมนต์เลยล่ะนะฮะแต่ว่าจบสกอร์กันไม่คมเองนะครับมาเข้าล็อกกันในนัดสุดท้ายแล้วนะครับคือวันนี้ มาเป็นบอลนัดเดียวนะครับทำให้เวลส์ต้องเล่นระวังตัวกว่าเดิมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเวลส์เป็นทีมที่วินัยเกมรับถือว่าโอเคเลยนะครับ เดนมาร์กนะฮะอย่างที่เราเห็นกันมันเป็นทีมที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับก็เลยดูแล้ววันนี้กับเรท 0.75 ผมว่าค่อนข้างแพงนะครับมันเชียร์ลำบากฮะก็รองเวลส์ดีกว่าครับมีโอกาสที่จะยื้อกันไปจนถึงการต่อเวลานะครับผมว่าเวลส์ก็มีดีเหมือนกันนะครับก็ให้รองไปที่ทีมมังกรแดงเลยนะครับตัวต่อมาครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอิตาลีนะครับกับออสเตรียนั่นเองนะครับก็ออสเตรียเนี่ยรอบที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมนะฮะนั่นก็คือการเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียนะครับแพ้ฮอลแลนด์นี่เข้าใจได้แล้วก็นัดสุดท้ายครับเอาชนะยูเครนนะครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับก็เป็นไปตามความคาดหมายนะฮะไม่ได้ผิดคาดอะไรมากมายกับผลงานของออสเตรียนะครับ ขณะที่ทีมชาติอิตาลีนะครับโอ้โหชนะแบบ 100% และยังไม่เสียประตูด้วยทีมของโรเบโต มาเชนี่นี่ไม่แพ้ใครมา 30 นัดติดต่อกันแล้วนะครับถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและก็ถูกยกให้เป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆของทัวร์นาเมนต์เลยล่ะนะครับจากผลงานที่ผ่านมานะฮะ รวมไปถึงวิธีการเล่นที่ดูโอ้โหมันทรงพลังซะเหลือเกินนะครับกองกลางก็มีทางเลือกเยอะนะฮะมาโกบาราติดนี่หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับมาลงสนามในเกมสุดท้ายนะฮะ ก็วัดกันแล้วครับดูอิตาลีดีกว่าเยอะนะฮะออสเตรียเนี่ยผมว่ามันยังมีข้อบกพร่องความผิดพลาดที่พร้อมจะเกิดขึ้นในแนวรับอยู่เสมอนะฮะก็เลยมองว่าวันนี้อิตาลีเนี่ยเป็นต่อแล้วก็เป็นเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 0.75 ครับผมว่าเชียร์ได้เชียร์อิตาลีไปเลยครับน่าจะชนะได้มากกว่า1ประตูอิ่มหนำสำราญกันแน่นอนนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมมองไปที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับก็เป็นการเจอกันวันนี้จริงๆมาเตะหลายคู่แต่ผมคัดมาให้ก็คือ1คู่ที่ Seattle Sounders นะครับจะเจอกับ Vancouver Whitecaps นะครับ Seattle Sounders ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มแจ่มจรัส มากๆนะครับเตะไป10เกมนะฮะยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ7เสมอ3นะฮะเรียกว่าเป็นบอลที่ทรงพลังเอามากๆเลยส่วนทางกับแวนคูเวอร์นะครับโอ้โห 4-5 นัดหลังนี่คือแพ้รวดนะฮะ โอ้โหคือนักเตะเล่นกันด้วยความไม่มั่นใจเลยฮะแวนคูเวอร์ไวท์แคปนี่เขาเป็นรองบ๊วยนะครับของสาย Western นะครับสายตะวันตกนั่นเองนะครับขณะที่ซีแอตเทิลนี่เป็นทีมนำเลยนะครับก็คู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับซีแอตเทิลซาวเดอร์ยาวๆน่าชนะได้มากกว่า1ประตูนะครับก็กับ rate 1.5 จัดกันไปได้เลยนะครับทีเด็ดตุ้ยพันเข็มวันนี้จัดมาให้นะครับที่อิตาลีนะครับเวลส์และซีแอตเทิลซาวเดอร์สครับ